สนามข่าว 101
อืม
ทีนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับในเรื่องของการปฏิรูปบ้านเมืองกันนี่นะครับหนึ่งในประเด็นที่ อยู่ในวงที่ต้องคุยเรื่องการปฏิรูปก็คือการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินนะครับหลายคนก็บอกแหมระบบราชการเรามันก็เทอะทะ
ครับ อืม
ล้าหลังมีปัญหาต่างๆไปดูกันสิครับว่าเขาคุยกันอย่างไรบ้างและมันมีทางทิศทางมีทางออกมีแสงสว่างเรื่องนี้กันมากน้อยขนาดไหนนะครับคุยกับท่านศาสตราจารย์ดร.อุดม ทุมโฆสิตนะครับอาจารย์คณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับ
ครับ
และท่านก็เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับประเด็นเรื่องของการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะฮะ
ครับ
แหมฟังดูแล้วมันก็เป็นกว้างมากเลยเนี่ยนะครับถ้าเราจะจับหลักเริ่มต้นให้เข้าใจกันง่ายๆเห็นว่าปัญหาใจกลางของ
ครับผม
การบริหารราชการแผ่นดินแบบเดิมจนต้องมีการปฏิรูปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนยังไงอาจารย์จะได้เริ่มต้นกันตรงนี้ก่อนครับ
ครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับนะฮะที่จริง
ครับ
ไอ้ปัญหาการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับนะ มันเป็นปัญหาเรื่องการใช้อำนาจรัฐ
ครับ
ซึ่งหัวใจของการใช้อำนาจรัฐเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจทุกเรื่องเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเหตุจริงๆที่มันเกิดปัญหาขึ้นในประเทศขณะนี้เนี่ยนะในทัศนะเชิงวิชาการสมัยใหม่
ครับ ครับ
มันมองว่าเกิดจากความบกพร่อง
ครับ
ของการจัดระเบียบการใช้อำนาจรัฐ
อืม
ที่ไม่ถูกต้อง
ฮะ
นี่ประเด็นมันเริ่มอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวทางปฏิรูปเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องมาจัดระเบียบกันใหม่
ฮะ
ทีนี้การจัดระเบียบกันใหม่เนี่ยบางเรื่องมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมากจะรับกันได้หรือเปล่าบางเรื่องมันก็มีการเปลี่ยนแปลงน้อยก็พอเปลี่ยนไปกันได้
ฮะ ครับ
นะครับเพราะว่า ความรู้สึกในการปฏิรูปของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
อืม
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะค่อยๆผ่อนไปบางคนบอกว่าเอาให้มันนะครับแรงไปเลย
อืม อืม
นะครับบ้านเมืองมันจะได้เริ่มต้นเดินหน้าใหม่
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรากำลังถกเถียงกันอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมครับ
นะฮะ ทีนี้ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับโดยหลักวิชาผมขอพูดหลักวิชาก่อนนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ไอ้เรื่องการใช้อำนาจรัฐเนี่ยนักวิชาการก็ดีประชาชนก็ดีหรือสื่อก็ดีเนี่ยนะครับ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อืม
ที่จริงเรื่องของการใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะฮะมันมีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆนะครับ
ฮะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่านะครับอำนาจรัฐเนี่ยเราจัดโครงสร้างจัดระเบียบมันให้ถูกไหม
อืม
ถ้าจัดการจัดที่ถูกเนี่ยนะครับก็คือจัดให้อำนาจรัฐที่มีลักษณะการรวมศูนย์อันเป็นต้นเหตุปัญหาในขณะนี้เนี่ย
ครับ
ฮะ
มันกระจายไปยังกลุ่มต่างๆเพื่อให้แต่ละกลุ่มเนี่ยนะ สามารถที่จะใช้อำนาจรัฐได้ถูกต้อง นะครับในส่วนของการในขณะเดียวกันเนี่ย นะเราก็พยายามที่ให้การใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะครับมันไปเสริมเพิ่มพลังซึ่งและกันนะครับ
อืม
ไอ้หลักการตรงนี้เขาเรียกว่าหลักการ decentralized and นะ and synergize นะครับ
ครับอืม
คือต้องจัดให้กระจายเพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้ใช้อำนาจตามความถนัดของตัวเอง
ครับ
เพื่อแก้ปัญหาตัวเองนะครับแล้วก็เสริมซึ่งกันและกันนี่คือหลักที่หนึ่ง
ฮะ ฮะ
หลักที่สองเนี่ยอำนาจเนี่ยนะครับอยู่ในมือใครนานๆเนี่ยนะครับ นะ คนนั้นเนี่ยมักจะใช้อำนาจไปเพื่อสนองผลประโยชน์ตัวเอง
อืม
อันนี้เป็นหลักการเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะจึงจำเป็นที่จะต้องมีองค์ประกอบเสียด้านที่จะต้องพิจารณารอบคอบ
ครับ
ด้านที่หนึ่งเนี่ยคือการเข้าสู่อำนาจรัฐ ต้องเอาคนดีเข้าไป
อืม
ด้านที่สองการใช้อำนาจรัฐต้องใช้อยู่บนกรอบ คุณความดี
ครับ
อืม
นะครับ อันที่สามผลแห่งการใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะครับได้รับผลสัมฤทธิ์ที่ถูกต้องหรือไม่ประการใด
ครับ
อันที่สี่การสิ้นสุดการใช้อำนาจรัฐเนี่ยควรจะสิ้นสุดอย่างไรเพราะอย่างที่เรียนแล้วว่าคนดีๆได้อำนาจไปนานๆมันก็จะเสียคน
อืม
นะครับ อันที่ห้าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
คือการเข้าการใช้ผลการออกทั้งหมดต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มแข็ง
อืม
นะครับ ซึ่งถ้ากระบวนการตรวจสอบอย่างเข้มแข็งเนี่ยนะครับนะฮะ คนดีที่เข้าไปก็จะเสียคนได้การคนดีไปใช้อำนาจแล้วเสียคนได้นะครับ
ฮะ
อืม
อันนี้เพราะฉะนั้นทีนี้บ้านเราเนี่ยนะที่มองเห็นในทางวิชาการการตรวจสอบเราอ่อนแอมาก
อ่า
เราไม่ได้ออกแบบเรื่องนี้ไว้เข้มแข็งแล้วไปตรวจสอบคนปลายเหตุ เรามักจะไปพูดกันเรื่องอาการของปัญหามากกว่าต้นเหตุของปัญหา
อืม ครับ
นี่คือมุมมองทางวิชาการที่มันมองว่า
ฮะ
นะฮะมันมีปัญหาซึ่งเรื่องนี้เราคุยกันอยู่ที่นิด้านะครับเราคุยกัน
ฮะ ฮะ
แล้วเราต้องหาทางออกถ้าจะแก้จริงๆต้องแก้กันที่สาเหตุการที่ง่ายถูกต้อง
อืม อาจารย์ครับขออนุญาตถามแทรกนิดหนึ่ง
นะฮะ ครับได้ครับเชิญครับ
ที่อาจารย์บอกว่า ไอการตรวจสอบของเราเนี่ยมักไปตรวจสอบกันที่ปลายเหตุมากกว่าที่จะไปตรวจสอบกันที่ต้นเหตุของปัญหาอาจารย์ กรุณายกตัวอย่างให้เราเห็นสักเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
อย่างเรื่องข้าวเนี่ย
ครับ
พอดีเรื่องข้าวสดๆร้อนๆซึ่งกำลังเป็นประเด็นเนี่ย
ครับ
ครับ
ปัญหามันเกิดความเสียหายมันเกิดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
นะแล้วเราจึงมาจับประเด็นมาค้นหาเรื่องนี้คนกระทำผิดก็พยายามที่จะแก้ตัวว่าไม่ผิด
อืม
ไอ้คนที่รู้สึกว่าเขาเสียหายหรือเสียหายก็พยายามจะลงโทษ
อืม
กระบวนความขัดแย้งมันก็เริ่มต้นแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราตรวจสอบแต่ต้นให้มีพลังสมมติว่าปปช.ในขณะนั้นเห็นว่าไม่ชอบมาพากลแล้วก็ติดตามมาตลอด
ฮะ อืม
เห็นว่าตรงไหนที่มันไม่ถูกต้องก็มีอำนาจที่จะแย้งได้เลย
ครับ
อืม
คุณต้องมาอธิบายตั้งแต่ตอนต้น
อืม
ครับ
อืม
นะคือถ้ากระบวนการมันเป็นอย่างนี้ความเสียหายก็ไม่เกิด
ฮะ
เพราะหลักการตรวจสอบอำนาจที่ดีเนี่ยก็คือหนึ่งการถ่วงดุลที่ดี
อืม
สองการเราเรียกว่าการเฝ้าระวัง
ฮะ
นะครับอันที่สามเนี่ยการเราเรียกการมอนิเตอร์คือการกระตุ้นการบอกให้รู้ ว่าคุณกำลังจะเข้าใจผิดหรือจะเดินไปสู่ในทางที่ผิดโดยเจตนาโดยไม่รู้ไม่เจตนาก็สุดแท้แต่
อืม ครับ ฮะเอ๊ะอย่างกรณีจำนำข้าวที่อาจารย์ยกขึ้นมาเนี่ยถ้าเราจำกันได้เนี่ยปปช.ก็เคยมีหนังสือเตือนไปยังรัฐบาลใช่ไหมครับตรงนี้แต่ว่ามันไม่มีผลอะไรในการที่จะยับยั้งการกระทำของรัฐบาลที่จะเดินหน้าต่อตรงนี้เป็นเรื่องเป็นเพราะว่าอำนาจในการตรวจสอบมันมีน้อยเกินไปถูกต้องป่ะอาจารย์ถ้าแบบนี้
นะครับ ใช่เพราะว่าที่จริงปปช.มองเห็น
ฮะ
ครับ
นะครับแต่ว่าปปช.ไม่มีอำนาจยับยั้ง
อืม ครับ
นะครับ ถ้าปปช.มีอำนาจยับยั้งตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเรียกรัฐบาลมาชี้แจง
ฮะ อืม ฮะ
แล้วถ้าหากว่าผลการชี้แจงไม่ลงตัวเช่นว่ายังไม่เกิดความมั่นใจว่า นะ การบริหารราชการแผ่นดินต่อไปอย่างนี้ยังไม่เรียบร้อยก็ต้องมีอำนาจที่จะให้เขาเสนอข้อมูลให้โปร่งใส
อืม
อืม
คือเรียกข้อมูลมาใช้ได้มาดูได้ตลอดเวลาคือถ้าอย่างนี้ก็เรื่องมันก็จะ
ฮะ
ดำเนินไปได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ฮะ
มากขึ้นนะครับ
ฮะ
ครับ
ครับก็คือต้องออกแบบกลไกต่างๆเหล่านี้ที่เราคุยกันเนี่ยว่าเรื่องของให้อำนาจกับการตรวจสอบมากขึ้นเพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดความเสียหายอืม
ใช่ครับจำเป็นมาก
อืมอืมครับแล้วประเด็นอื่นล่ะครับอาจารย์ครับที่พอจะเป็นรูปธรรม
คือผมเนี่ยผมมาขณะนี้เนี่ยสปช.ของเราเนี่ยกำลัง
ฮะ ฮะ
คุยกันเยอะมากนะครับ
ฮะ
แล้วผมคิดว่าไอ้การคุยเนี่ยอยู่ในระดับผิวเผิน
อืม
อืม
คือคุยกันเรื่องอาการของปัญหาที่มันปรากฏอยู่ทั่วไป
อืม อืม
แต่ไอ้ตัวสาเหตุที่มันอยู่ใต้น้ำที่เรามองไม่เห็นเนี่ยยังไม่ได้วิเคราะห์ให้ถึงพอ
ครับ อืม
ผมก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ
หลังจากนี้เนี่ย เราจะมาช่วยกันวิเคราะห์
ครับ
ฮะ
อย่างเราพูดกัน3 วัน 3 คืนเนี่ยนะครับนะ ซึ่งผมก็อยู่เฝ้าฟังนั่งฟังอยู่ตลอด ผมก็รู้ว่าเป็นอาการทั้งนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องการเมืองนะครับ เราพูดกันมาดี3 วันพอตอนดึกรอบจะจบเนี่ย นะครับก็เกิดการปวดหัวตัวร้อนคือเกิดการถกเถียงเกิดอะไรต่างๆดู
อืมอืม
อืม
เหมือนภาพว่า เห็นไม่ตรงกันแล้วก็จะไม่ยินยอมซึ่งกันเลย
อืม
ครับ
ฮะ
แต่ผมมองว่าประเด็นเหล่านี้ที่จริงเนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นของอาการ
ฮะ
นะ แล้วก็ถ้าว่าเรามาร่วมคิดนะร่วมหาว่าต้นเหตุจริงๆมันอยู่ที่ตรงไหนซึ่งหลักวิชามันมีอยู่นะครับ
ครับ
นะไม่ใช่เราขาดแคลนหลักวิชาแล้วมันมีอยู่ แต่ว่าความรู้สึกการให้ความสำคัญต่อต้นเหตุเนี่ย ผมว่ายังมีน้อยเกินไปในมุมของผมนะครับ
ครับ
นะ
เอ๊ะอาจารย์ครับอย่างหลักวิชามีปัญหาคือว่าแต่ละคนที่เข้าไปเป็นสปชหรือไปมีส่วนในการปฏิรูปเนี่ย
อืม
ก็อาจจะมีหลักวิชาแต่คนละสำนักคนละระบบวิธีคิดมันจะจูนมันจะปรับเข้าหากันยังไงอาจารย์ครับ
ด้วยกันไงฮะนะ
ฮะ
อืมครับ
คือหลักวิชาพวกนี้เป็นหลักวิชาบางคน คือบ้านเราเนี่ยศาสตร์เนี่ยมันแยกไปแต่ละแขนง
ฮะ
เพราะผู้เชี่ยวชาญแต่ละแขนงก็ย่อมมองไปตามศาสตร์ของตน
ฮะ
นะครับ นี่เรามันเมื่อตัวต้นตอมันเป็นแยกเป็นแขนงแล้วเนี่ยไอ้ตัวที่มองมันก็แยกมองในส่วนย่อยคนละแขนงถูกไหมครับ
ฮะ ครับ
ครับ
ทีนี้ในมุมมองทางรัฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ที่เรามองในภาพรวม
อืม
นะฮะ เรามองว่ากระบวนการทั้งหมดของรัฐเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่นะครับไม่กี่ตัว
ฮะ
อืม
นะครับปัจจัยด้านประชาชน นะครับ ปัจจัยเรื่องเขตแดนและทรัพยากรที่มีอยู่ในเขตแดนนั้น
ครับ
ปัจจัยเรื่องอำนาจรัฐ และก็ปัจจัยการจัดระเบียบ การปกครอง เพื่อที่จะให้คนทุกภาคส่วนเนี่ยได้อำนาจไป แล้วก็ใช้อำนาจนั้นให้เกิดประโยชน์ต่อรัฐ
ฮะ
ครับ
นะครับมันมีปัจจัยเหล่านี้อยู่เพราะหัวใจสำคัญในขณะนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า มันอยู่ที่กระบวนการใช้อำนาจรัฐ
อืม
ถ้ากระบวนการใช้อำนาจที่ปัจจัยอื่นซึ่งเป็นปัจจัยเชิงพลวัต
อืม
ฮะ
เช่นการเมืองเศรษฐกิจสังคมเนี่ยมันก็จะถูกปรับไปมันโดยเองโดยอัตโนมัติ
อืมฮะ
แต่ถ้าเราวางโครงสร้างนี้ไว้ผิด
อืม
การเมืองมันก็ไม่จบ
ฮะ
นะครับ
ทีนี้
เศรษฐกิจก็ไม่จบ
ฮะ ครับอาจารย์ครับถ้าเรา
นะครับ สังคมก็ไม่จบ
เอาแหละฟังหลักการเป็นอย่างนี้ ลองอาจารย์ช่วยแบบอธิบายให้เห็นรูปธรรมทีนี้ถ้าเราจะลงมือทำกันนะคุยกันแล้วปุ๊บเนี่ย ภาพร่างที่อาจารย์พอจะยกให้สังคมได้เห็นพอที่จะแบบนึกภาพตามอาจารย์ออกเนี่ยนะครับมันจะต้องเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างครับพอยกตัวอย่างได้ไหมครับ
คือผมจะพูดแง่องค์รวมนะครับคือมองทั้งสภาเลย
ครับ ฮะ
อืม
ผมว่าหัวใจสำคัญในขณะที่มันเป็นต้นเหตุปัญหาทำให้เกิดวิกฤตแปรปรวนเนี่ยคือหนึ่งประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรม
ฮะ
นะเราพูดเรายอมรับกันทั้งสภาว่าความเหลื่อมล้ำเกิดขึ้นไปทั่ว
ฮะ
ในประเทศไทยในขณะนี้ แล้วปัญหาของความเหลื่อมล้ำของคนจำนวนมากเนี่ยต้องรับการแก้ไขเยียวยา นะครับ
ฮะ
แต่การแก้ไขจะไม่มีทางสำเร็จเลยถ้าเราไม่เพิ่มพลัง ความสามารถให้เขาเนี่ยนะสามารถจะพึ่งตัวเองได้
อืม
ไม่มีทางแก้ได้หรอกครับ
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ฮะ
การเมืองทุกรูปแบบถ้าประชาชนเนี่ยนะครับไม่ตื่นตัว นะครับยังใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่ไม่ถูกต้อง
อืม
ในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะในการเมืองอันนั้นเนี่ยมันก็จะถูกบิดพลิ้วบิดเบือนอยู่ตลอดเวลา
อ่าหมายถึงปัจจัยหลักก็อยู่ที่
เป็นปัจจัยหลักอยู่ที่ตรงนี้นี่เป็นปัจจัย
ประชาชน อ่าคือจะเลือกนายกโดยตรงโดยอ้อมถ้าประชาชนยังไม่ตื่นตัวมันก็เป็นปัญหาทั้งนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ซึ่ง ใช่
อ๋อ
แต่12 ปีที่ผ่านมาเนี่ย การเมืองบ้านเราเนี่ยและการพัฒนาประเทศเราเนี่ยให้ความสำคัญกับประชาชนน้อยมากนะครับ
ฮะ
ครับ
อืม
อืม
และบางทีไปทำลายด้วยซ้ำไปในความเห็นของผมนะ
ฮะ
โดยไม่รู้ตัว
ฮะ
เช่นเรานำเศรษฐกิจทุนนิยมเข้มเข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
ไอ้มันไปซ้ำเติมทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย นะเขามีปัญหาก็เกิดความเหลื่อมล้ำ
อืม
อืม
และไปครอบงำความรู้สึกสังคมที่ไปครอบงำวัฒนธรรมพื้นบ้านวัฒนธรรมมันดีงามครอบงำศีลธรรมเนี่ย
ฮะ
นะครับมันย่อมนำไปสู่ปัญหาถูกไหมฮะ
ฮะ
การเมืองที่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่เน้นเรื่องทุนมันก็ย่อมสร้างปัญหาใช่ไหมครับ
อืมมันก็พันกันไปเรื่อยเลยนะฟังอาจารย์พูดแบบนี้อืมแล้วอะไรที่
พันกันไปเรื่อย เพราะนั้นผมคิดว่าคือต้นเหตุต้นหนึ่งคือต้องแก้ที่ประชาชนต้องปักธงเลยครับว่าเราพัฒนาประชาชน
ฮะ ฮะ เริ่มต้นยังไงครับ
อันที่สอง นะฮะเราต้องปักธงเลยว่าเราต้องกระจายอำนาจเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มีสิทธิ์ในการจะใช้อำนาจเพื่อจัดการตนเองปกครองตนเองให้สำเร็จ
อืม ครับ
นะครับซึ่งต้องใช้เวลาบ้าง
ฮะ
นะครับ
ฮะอืม
นี่หลักการง่ายๆเบื้องต้นเนี่ยควรจะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
ครับก็อย่างเรื่องกระจายอำนาจนี่โดยหลักการเนี่ยก็
อืม
ผมว่าคนปัจจุบันก็เห็นด้วย
ครับ
ต้องการเนี่ยนะแต่เป็นกระแสหลักอยู่เพียงแต่ว่าไอ้รูปแบบที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงว่ามันมีปัญหามันมีเรื่องการ คอร์รัปชันมีอะไรการมันก็ไม่ได้ไปตอบสนองการกระจายอำนาจที่แท้จริงแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องปรับรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้มันจะช่วยได้ไหมครับอาจารย์ปรับรูปแบบอบตเทศบาลต่างๆมันเป็นอาการหรือมันเป็นต้นเหตุ ยังไงฮะ
คือผมว่าต้องปรับหมดอะ
อืม
ครับ
แต่ในความเห็นผมนะ
ฮะ
อืม
แล้วคือรูปแบบเดิมปัจจุบันเนี่ยความสำคัญอยู่ที่ตัวรัฐ
ฮะ ฮะ
ศูนย์กลางมันอยู่ที่ตัวรัฐ
ฮะ
ถ้าเรากลับข้างซะ
ฮะ
นะ ว่าไปให้ความสำคัญต่อประชาชน
ฮะ
อืม
นะ เมื่อเรากลับข้างอย่างนี้ทุกส่วนเนี่ยนะครับนะจะรับไหวไหม
อืม
ถามว่านักการเมืองที่อยู่ที่มีที่แสวงหาอำนาจอยู่ที่ส่วนกลาง
ครับ
ข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่ส่วนกลาง
อืม
นะการปกครองบริหารราชการ ส่วนกลางส่วนภูมิภาค
อืม
ฮะ
รับได้ไหม
ยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องที่มีการเสนอกันแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเช่นพอมีคนโยนประเด็นเรื่อง เลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการ
ครับ
ปรับยุบข้าราชการส่วนภูมิภาค ก็จะมีความมันจะกลายเป็นประเด็นที่สังคมก็มีความต่างมีความขัดแย้งข้าราชการเขาก็ มีการเคลื่อนไหวไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆแบบนี้
ใช่ครับ
ฮะ
อืม
ในอนาคตเนี่ยจะเคลื่อนไหวมากกว่านี้ถ้าเรากลับแบบรุนแรงนะครับ
อืม
ครับ
นะ
ฮะ
แต่วิธีที่จะระงับการเคลื่อนไหวได้เนี่ยผมคิดว่าก็ต้องอธิบายให้สังคมเข้าใจ
ครับ
ว่าที่เราทำอยู่นั้นไม่ได้ทำเพื่อใครทั้งสิ้น
อืม
เราทำเพื่อรัฐทำเพื่อประชาชนเราเสียสละคนละนิดนึง
ครับ
นะแล้วก็ปรับรูปแบบพยายามที่จะให้ความเสียหายเกิดน้อยที่สุด
ฮะ
นะครับแล้วก็ผลประโยชน์เกิดมากที่สุด
ครับ
อืม
ปรับรูปแบบปรับอะไรปรับทิศทาง ระบบมันต้องถูกปรับแน่แต่ว่าคนที่อยู่ในระบบเนี่ยจะได้ประโยชน์ร่วมกัน
อืม อืม
อืม
ฮะ
นี่คือวิธีคิดนะครับ
ครับครับก็คือหมายความว่าทำให้ไอ้ความคิดเหล่านี้มันกลายเป็นฉันทามติที่เกิดจากความเข้าใจร่วมกันของสังคม
นะ ใช่ใช่ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
ครับ ครับผม
ตอนนี้มันมีการรับฟังข้อคิดเห็นสรุปกันออกมาในเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับในขั้นตอนต่อไปจากนี้มันจะมีข้อเสนออะไรใหม่ๆหรือยังจะเสนออะไรได้อีกไหมครับตามกำหนดการแล้วครับอาจารย์
คือผมคิดว่าความเห็นของคนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นความเห็นที่ อยู่บนปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ประจำวัน
ครับ
อืม
ผมก็มองว่าเรื่องนี้ก็เป็นอาการที่มันปรากฏให้เราประจักษ์ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ให้ความสำคัญนะฮะ
ฮะ
แต่ว่าการแก้ปัญหาเนี่ยเพื่อให้บรรลุผลที่แท้จริงเนี่ยต้องใช้ปัญญานะครับ
อืม
อืม
ครับ
ต้องใช้หลักวิชาด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
นะฮะเพราะต้องฟังหลายหลายองค์ประกอบเข้ามานะฮะผมคิดว่าไม่พอนะครับ
ครับ อืม
อืม
ฮะฮะ
ครับ ได้ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับ
ครับ
ครับ
ยินดีครับครับครับ
สวัสดีครับ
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 ศาสตราจารย์ดร.อุดม ทุมโฆสิตนะครับอาจารย์ประจำคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์แล้วก็สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยครับ
สนามข่าว 101
โดยประกันเศรษฐีรีไทร์สีเด้งจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 02 203 5588 อายุมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น ด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสม Thailand Smart Money กรุงเทพครั้งที่ 5 19-21 ธันวาคม สกายฮอลล์ชั้น 3 เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ใหม่ แปรงสีฟันซิสเทม มาซูเปอร์สไปรัลเพิ่ม 2 ขนาด Compact และ XL เพื่อตอบรับทุกขนาดช่องปาก